Hello everybody สำบายดี สวัสดีจ้า Hello 大家好，又見到我田雞仔啦，今日嚟食飯啊，食糯米飯嘅，กินข้าว กินข้าวเหนียว วันนี้มีต้มแซ่บจ้า กินข้าวกับต้มแซ่บจ้าพี่น้อง กินข้าวเหนียวเด้อ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันจ้า ต้มแซ่บเนื้อเปื่อยจ้ะ โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้อง เนื้อนิ่มกำลังพอดี อร่อยมาก โอ้ แซ่บ <laughs> ลูกกับผัวกินบ่เป็น โอ้ แซ่บหลาย มาเด้อ มากินข้าวแซ่บๆ นำกันจ้ะ มื้อนี้กินข้าวแซ่บอีกตามเคยจ้ะ อร่อยมากวันนี้ มื้อนี้แซ่บแซ่บ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บเนื้อเปื่อยแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง แซ่บหลาย ไผกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งกบน้อยเด้อจ้ะ กบน้อยกินข้าวแซ่บซุมื้อ กินข้าวอร่อยทุกวันจ้ะ <laughs> ไม่มีวันไหนที่ไม่อร่อยนะ โอ้ย แซ่บหลายก็สิกินได้หลายเด้นี่ ข้าวเหนียวลูกสาว ทำให้ลูกสาวกิน นึ่งให้ลูกสาว ลูกสาวกินไปครึ่งหนึ่ง เหลือหน่อยเดียวเอง ลูกสาวชอบกินข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวเก่านั่นแหละตั้งเมื่อวาน ไม่ได้นึ่งหรอก มันยังนิ่มอยู่จ้ะ ไม่ได้นึ่งไม่อะไรหรอก ไม่ได้อุ่น มันยังนิ่มอยู่เนี่ย มันไม่แข็งไม่อะไร โอ้ย แซ่บ มาเด้อจ้า ค่อยหั่นตอนน้อยๆ กำลังเคี้ยวกำลังกิน ใส่ทั้งพริกขี้หนูสด ใส่ทั้งพริกป่น ใส่ทั้งพริกทอด ไม่อร่อยให้รู้ไป ใส่เครื่องเยอะๆ ข่าตะไคร้ ใส่รากผักชีเข้าไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหลายๆ ใส่เครื่องหลายๆ จ้ะ ต้มแซ่บเครื่องมันต้องถึง มันถึงจะอร่อย โอ้ย แซ่บ ข้อยกินข้าวเหนียวแล้วข้อยขี้คร้าน <laughs> กินแล้วอยากนอน กินแล้วมันอยากนอนนะ ข้าวเหนียวน่ะ กินแล้วขี้เกียจ นานๆ กินทีเนาะ อย่างนี้ไปเป็นลูกสะใภ้คนอีสานบ่ได้ดอกเด้อ <laughs> เป็นสะใภ้ลูกอีสาน เป็นสะใภ้คนอีสานเนี่ย สงสัยแม่ย่าด่าตายห่าเลย <laughs> กินข้าวเหนียวแล้วขี้เกียจ โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วก็กินผู้เดียว อร่อยอย่างนี้ไม่มีใครเขากินเป็น ก็ใส่เครื่องรสจัดไง มันรสไม่จัดมันก็ไม่อร่อยเนาะ มันต้องรสจัดๆ เผ็ดๆ แซ่บๆ วันนี้อากาศร้อนจ้ะ ฝนก็ไม่ตกหรอก ฝนมันตกไปเมื่อวานนี้ ฝนตกไป 2 วัน 2-3 วันแล้ว แซ่บ ซื้อข้าวเหนียวมาโลนึง แล้วก็นึ่งครึ่งหนึ่ง เอาไว้ครึ่งหนึ่งจ้ะ นึ่งให้ลูกสาวกินเมื่อวานนี้กับปิ้งหมูกับส้มตำ แซ่บหลาย <coughs> โอ้ย เผ็ด โดนพริกเข้าไป ว้า หั่นชิ้นเล็กๆ พอคำ พอกิน ชิ้นใหญ่มันบ่แซ่บดอกจ้ะ มันต้องหั่นชิ้นเล็กๆ หั่นชิ้นน้อยๆ โอ้ย แซ่บ ว้า มาเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าว มากินข้าวกับน้อยจ้า มาเด้อ แซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าได้หยังกินเนาะ มีหยังแซ่บๆ กินเผื่อแหน่เด้อจ้ะ อยู่เมืองนอกหาอะไรกินได้ก็กินอันนั้นแหละจ้า พอหากินได้ ตักน้ำแกงมาน้อยโพด บอกว่าตักมาหลายแล้วเด้ อ่ะ กินข้าวเหนียวจะหมดแล้ว เอา เหลือไว้ลูกจักหน่อยหนึ่งก่อน จะมาปิ้งหมู ปิ้งหมูให้ลูกกับสาวกิน เดี๋ยวเย็นนี้กลับมา เหลือไว้หน่อยหนึ่ง เอาเหลือไว้แค่นี้แหละ เหลือไว้ครึ่งหนึ่งเอาไว้ให้ลูกสาว จะไปปิ้งหมูกับข้าวเหนียวให้ลูกสาวกิน จะไปปิ้งหมู หมูปิ้ง ซื้อหมูปิ้งไทยมา ไปร้านไทยได้หมูปิ้งมา เดี๋ยวจะไปปิ้งหรือจะไปทอดก็แล้วแต่ อร่อย กินซ้ำนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวข้าวจะหมด เหลือให้ลูกสาว เก็บไว้พรุ่งนี้ค่อยกินต่อ แซ่บหลาย ค้างคืนยิ่งอร่อยจ้ะ ต้มเนื้อ แซ่บหลาย มาเด้อจ้า สำหรับใครที่วันเกิด สุขสันต์วันเกิดเด้อ ปิ้งก่อสร้างใหญ่แล้วจุกเลยสร้างใหญ่ไปหรอละฮะ ใครเข้ามาเบิ่งอันกบน้อยฮ่องกงก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้มีความสุขตลอดไป ขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อจ้า ขอให้มีความสุขตลอดไปจ้ะ วันนี้กินมื้อที่สองแล้วจ้ะ ก็กินน้อยหน่อย กินพออิ่ม เพราะว่าข้าวเหนียวนะกินไปเยอะ ข้าวเหนียวมันหลาย กินข้าวเหนียวเกือบหมดแล้ว เหลือไว้ต้มเนื้อไว้ เหลือไว้สองถ้วย ต้มได้ประมาณสักสองถ้วยนี่แหละ ประมาณสองถ้วย ก็จะเก็บไว้กิน เก็บไว้กินพรุ่งนี้อีก พรุ่งนี้ก็หมดเลยจ้ะ มื้ออื่นก็กินหมดแล้วล่ะ พรุ่งนี้ไม่ทำอะไรแล้ว จะกินต้มเนื้อ เนื้อเปื่อยนี่แหละ เอาไว้ค้างคืนยิ่งอร่อยจ้ะ อุ่นไว้ ไปแล้วจ้า แค่นี้แล้วจ้า ไว้เจอกันใหม่เด้อจ้า โอ้ แม่ใหญ่ทองม้วนไม่ว่างจ้า แม่ใหญ่ทองม้วนฮอลิเดย์วันหยุดแม่ใหญ่ทองม้วนเด้อจ้า ใครจะหาแม่ใหญ่ทองม้วน แม่ใหญ่ทองม้วนไม่ว่างเด้อจ้า เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยเจอแม่ใหญ่ทองม้วนเด้อ <laughs> ไปแล้วจ้า แค่นี้จ้า บ๊ายบายจ้า